คิดถึงทะเลกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้กินเที่ยวอ๊อตเหมียวทัวร์จะพาท่านไปเที่ยวชะอำกันนะครับ วันนี้เราเข้าพักกันที่บ้านปลาดาวนะครับ ที่พักที่นี่เป็นห้องๆนะครับ ห้องละห้าร้อยห้าสิบบาท เมื่อเข้าที่พักกันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปซื้อของทะเลสดๆที่สะพานปูชักกัน ที่นี่เป็นเหมือนสะพานปลานะครับ ของทะเลที่นี่สดมาก ราคาก็ไม่แพง และทางร้านเขาก็จะมีบริการปรุงให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผาทอดต้มยำ ก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ เราสามารถซื้อกลับมากินที่ที่พักได้นะครับ ทานข้าวทานปลาเสร็จนะครับ เราก็มาเดินเล่นชมบรรยากาศยามเย็นของหาดชะอำนะครับ ช่วงนี้ก็เปิดประเทศแล้ว ก็เลยทำให้ชายหาดค่อนข้างจะคึกคัก ผู้คนก็หนาตาขึ้นนะครับ พากันมานั่งทานอาหารทะเล ริมทะเล แล้วก็เดินเล่นไปมา ดูแล้วมีความสุขนะครับ ที่ได้ออกมาพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากที่ติดอยู่บ้านกันมานานนะครับ โควิดเนี่ย สองปีแล้วที่ไม่ได้เที่ยวกัน หลังจากที่พักผ่อนกันมาทั้งคืนนะครับ เช้าตื่นกันขึ้นมาแต่เช้าออกมาเดินเล่นชายหาดอีกรอบ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ชายหาดเป็นภาพที่แสนประทับใจนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยงาม นั่งมองบรรยากาศไป สูดอากาศบริสุทธิ์ไปนะครับ สำหรับผมก็เดินออกกำลังกายริมชายหาดครับ พอสายมาหน่อยนะครับ ก็จะมีพระมาบิณฑบาตนะครับ ใครที่จะทำบุญก็สามารถทำบุญตักบาตรได้ริมหาดนี่แหละครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มออกมาเล่นน้ำกัน ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ เล่นน้ำยามเช้าๆเนี่ยดีอย่างนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยร้อนอะ แดดมันยังไม่ออก บรรดาเรือเจ็ตสกี เรือดินสอของเล่นที่บริการนักท่องเที่ยวต่างๆ ตอนนี้ก็จะเริ่มมาให้บริการกันมากแล้ว ตอนนี้นะครับเปิดประเทศแล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปทะเลนานๆนะครับ อยากไปเที่ยวทะเล ชะอำก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าเที่ยว เพราะว่ามีชายหาดที่กว้างยาว ที่นี่นะครับก็จะมีอาหารเช้าบริการริมชายหาด ไม่ว่าจะเป็นโจ๊ก ไม่ว่าจะเป็นต้มเลือดหมู กาแฟยามเช้านะครับ เราก็สามารถมานั่งทานริมชายหาดได้ วันที่สองเราก็จะไปกันที่สวนผึ้ง ก่อนที่จะถึงสวนผึ้งเราก็จะพาทุกๆท่านนะครับ แวะไปที่โคโรฟิลคาเฟ่ที่นี่เขาว่าเป็นฟาร์มที่ปลูกต้นไม้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีพวกเมลอนมี พวกฟักทอง แก้วมังกร ผมเห็นที่นี่เป็นสีเหลืองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพู ด้านหลังก็จะมีที่นั่งเล่นชมวิว นั่งทานกาแฟนะครับ หรือจะทานอาหารประเภทสเต็กประเภทผักที่นี่ก็มีเยอะแล้วครับ ที่ด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีห้องสำหรับให้เราจัดสวนขวด โดยที่เขามีอุปกรณ์ให้หมดทุกอย่างนะครับ เราก็จัดสวนขวด เสร็จแล้วเราสามารถนำกลับบ้านได้เลยนะครับ ออกจากโคโรฟิลคาเฟ่เราก็จะเข้าที่พักของเราที่สวนผึ้ง วันนี้เราพักที่บ้านไร่ใจรักเป็นรีสอร์ทอยู่บนเนินเขาบรรยากาศที่นี่ก็สวยงามดีทิวทัศน์ดี อากาศดี วันนี้เราไม่สามารถออกไปเที่ยวไหนได้เลยนะครับ เพราะว่าพอเราเข้าที่พักฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ เราก็เลยทานอาหารกันที่ในรีสอร์ทแล้วก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย รุ่งขึ้นวันที่สาม วันนี้เราเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี เราก็จะไปแวะกันที่ต้นจามจุรียักษ์หรือต้นช้ำฉานั่นแหละครับ บ้านเราเรียกกันว่าต้นช้ำฉา กิ่งก้านสาขาของต้นจามจุรียักษ์เนี่ยแผ่กว้างมากเลยนะครับ วันนี้มานักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตา วันนี้เราก็เข้าที่พักที่สกายรีสอร์ทอยู่ติดกับแม่น้ำแคว อย่างที่ว่านะครับวันนี้ฝนมันตกตลอดทางเลยเราก็จะแวะไปเที่ยวที่สะพานแม่น้ำแควก็เดินไม่ได้ครับวันนี้ฝนตกผมก็เลยขับรถต่อไปที่ถ้ำกระแซนะครับไปถึงที่ถ้ำกระแซนี่ก็พอดีฝนหยุดให้เราได้เดินถ่ายรูปได้ชมขบวนรถไฟสายน้ำตกกำลังจะเข้ามาเทียบสถานีพอดีนะครับปกติรถไฟที่ผ่านถ้ำกระแซเนี่ยจะมีวันละประมาณสามเที่ยวนะครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเขาก็ลดขบวนรถลงเหลือวันละเที่ยวเองนะครับใครจะมาก็เช็คเวลารถไฟให้ดีนะครับถ้ามาเจอรถไฟวิ่งผ่านบนสะพานเนี่ยก็จะเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับได้พบกับความสวยงามได้บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ก็ต้องขอจบทริปชะอำสวนผึ้งกาญจนบุรีไว้แค่นี้ก่อนนะครับมากับความชุ่มฉ่ำสายฝนโปรยปลายทริปหน้าอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ